โสดก่อนเนาะ
ครับผม
เออเป็นยังไงบ้างฮะจัดรวบพร้อมกันเลยทีเดียว
ก็วันเดียวกันแต่ทั้งอ่าว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาวครับผม
เออ
สนุกครับมันครับมันตามแบบฉบับของของ แมนแมนผู้ชายครับ
แต่ว่าแยกกันจัดถูกไหม
แยกกันจัดแต่ว่าจัดวันเดียวกันครับ
ของเรากับ
ก็อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยแหละครับ
อ่าเราเราจัดกับหมาก
คือ ใช่ครับใช่ครับใช่
เออมีธีมไหมฮะของของฝั่งผู้ชาย
จริงๆมีเสื้อทีมครับ แล้วก็ธีมเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเราแบบ อยากทำอะไรที่มันแบบสนุกสนุกเหมือนกับเอาความแบบเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ
เอาความที่เราไม่ต้องคิดอะไรความบ้าๆความมันๆเอากลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ
อ่าแต่ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีครับวันนั้น happy ครับ
ความรู้สึกมันเป็นไงบ้างคะการแบบสละโสด
ครับ เอ่อตื่นมาแล้วแบบว่าปวดหัวอื่นๆครับผมพี่
มึน
ทำไมอะ
เต็มที่กันมากครับวันนั้น
ๆเก๊กฮวยเยอะไปหน่อย
<laughs> ก็เอ่อมีไปแบบว่า เล่นเลเซอร์ มีไปเล่นโกคาร์ท
อ๋อ
เอ่อ เอ่อเพื่อนทำเปิดร้านหมาล่าก็เอาช่อดอกไม้หมาล่าใส่เครื่องดื่มมาให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
คือเราก็พยายามที่จะทำให้วันนั้นมันเป็นคือด้วยความที่พี่หมากยุ่งมากๆ
อืม
เขาก็มีโอกาสแค่วันนั้นวันเดียวอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะทำเต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยให้แบบทุกๆคนทุกคนพยายามจะแบบให้พี่หมากได้มีความสุขที่สุดในวันนั้น
อืม คือกิจกรรมไม่ได้จัดแค่ในพื้นที่แต่ว่าแบบว่ามีออกไปเล่นกิจกรรมข้างนอกด้วย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ตบท้ายด้วยการไปกินข้าวกัน แล้วก็เอ่อมีเกมเล็กๆน้อยๆแล้วก็พี่หมากก็พูดเอ่อความในใจแบบขอบคุณทุกคนแล้วซึ่งเป็น
อืม อ่า
moment ที่แบบดีมากๆอย่างเงี้ย
เออใครสุดครับวันนั้น
ถ้าเทียบถ้าเทียบความหนักหน่วงระหว่างระหว่างเรากับระหว่างเจ้าสาวอันไหนของเขากับของเรา
เอาความหนักหน่วงนะฮะความหนักหน่วงก็ทางผมครับ
อ่า
อ่า
แต่ถ้าความสวยและความสนุกก็น่าจะเป็นทางสาวๆมากกว่าใช่ไหมครับอ่า
เออ อ่า
จริงๆก่อนงานมันเริ่มเรามีได้คุยกับญาญ่าไหมว่ามันจะต้องอะไรยังไงให้เขาแบบน้ำตาต้องมา
จริงๆก็มีคุยคุยกันครับแบบเราก็บอกว่าแบบเราจะทำอะไรบ้างให้พี่หมากอะไรเงี้ยเขาก็พูดเหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรบ้างให้กับคิมอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ประมาณนั้น
อย่างญาญ่าของเช้าของเราเช้าด้วยไหม
อืม
ของผมเริ่มเช้าเลยครับของผมเริ่มประมาณสักจริงพี่หมากไม่ค่อยไม่ค่อยชอบออกจากบ้านตอนเช้าเพราะว่ารถ
ยันเช้า
อ่า
ติดใช่ไหมครับเราก็พยายามคะยั้นคะยอเขาบอกว่างั้นสิบเอ็ดโมงมาเจอกันที่นี่นะเดี๋ยวเราจะเริ่มที่นี่ก่อนนะแล้วก็ไปที่นี่ต่อนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ฮะ
อันนี้คือคือเช้าชนเช้าเลยไหมหรือว่า
เออ
เอ่อ เก็บเป็นความลับดีกว่าครับผม
แสดงว่าสุด
แต่พูดพูดอย่างนี้ก็ไม่
แสดงว่าสุดมากเลย
<laughs> ครับตะวันตกตะวันขึ้นครับผม
อ๋
ครับ
<laughs> เออแล้วจริงๆคือเราทำเต็มที่เลยไหมหรือว่าเราทำกักไว้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าถึง
อ
ผมว่าสุดสุดสุดท้ายแล้วครับมันก็คือการที่แบบเราได้กลับมาใช้เวลาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับระหว่างเพื่อนๆทุกคนนะครับ
คิวเราแล้วมันจะหนักหน่วง อ่า
มันก็เป็นเหมือนอีกวันหยุด holiday วันหนึ่งแต่ว่ามันแค่อาจจะเป็นในในนามของวันสละโสดแค่นั้นเอง
อืม
เออ
อ่ามันก็เป็นความสุขแบบอีกอีกช่วงเวลาหนึ่งเพราะว่าหลังจากวันที่สละโสดแล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปทำงานแล้วก็
อ่า
คุยกันแค่แค่ในไลน์ไม่ได้กลับมาเจอกันอีกอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็จะกลับสู่โหมดเรียบร้อยแล้วถูกไหมสุดไปวันนั้นจบแล้ว
จบแล้ว
ไม่สามารถแล้วหลังจากนี้
ก็ก็เท่าที่ดูพี่หมากก็ยังก็ยังแบบว่า happy อยู่นะครับ
เออ
เออไม่ได้แบบว่าต้องเรียบร้อยอะไร
แล้วเดทตอนที่เราพูดไปหมากเขามีรู้สึกยังไงบ้างความในใจที่เราพูดกับเขา
เขาก็เขาก็บอกว่าประมาณว่าแบบเออแบบขอบคุณทุกคนมากที่แบบยังอยู่กันมาถึงจนวันนี้อะไรเงี้ยจริงๆพี่หมากเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้พูดอะไรแบบแบบลึกซึ้งมากอะไรเงี้ยครับ
เออ อ่า
เออก็วันนั้นเขาก็เขาก็ได้พูดอะไรออกมาที่ทำให้แบบเออเราทุกคนก็รู้สึกแบบเออเราดีใจนะที่เราได้มีพี่ชายแบบพี่หมากอะไรเงี้ยครับผม
เออ
เขามีน้ำตาไหม
ไม่มีไม่มีพี่หมากยังไม่มีไม่มีไม่มี
เออเออ
แล้วฝั่งของณเดชน์ล่ะณเดชน์ได้พูดอะไรกับหมากไหม
ไม่ได้พูดเลยครับ
อ้าว
พูดเลย
ทำไม
<laughs> ผมผมเป็นแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวทำนี้ต่อเดี๋ยวทำนี้ต่อเฮ้ยเอานี่มา
อ๋อ
อ๋อไป
ไป organize ไป
เป็น
organize
organize เป็น
ไป
organize
organize วันนั้นเป็น
organize
organize ใช่
อ๋อ
เออ
ครับใช่
แต่เห็นเขามีความสุขแล้วก็ happy โอเคถือว่าสำเร็จ
ครับก็หวังว่าพี่หมากจะมีความสุขวันนั้นครับ
เอออันนี้อันนี้เราจัดเต็มใส่เต็มเลยไหมหรือว่ามียังยังไว้เพราะว่าถ้าถึงคิวเรากลัวเขาเอาคืนไหม
เออ
เออผมว่าผมผมรู้ว่าพี่หมากแบบ happy กับอะไรแล้วก็แบบว่าไม่ไม่ชอบอะไรแบบแบบประมาณนึงอะไรเงี้ยเออก็พอที่จะแบบแบบรู้ว่าพี่หมากชอบอะไรเงี้ยก็ก็จัดตามนั้นแต่ว่าผมว่าเขาก็คงรู้แหละว่าผมผมชอบอะไรเหมือนกันอะไรเงี้ยเออแบบอยากสนุกแบบไหนอะไรเงี้ย
แล้วกับงาน แล้วกับงานล่าสุดที่เขามั่นอะไรกันนั้นคือเราก็ไปด้วย
งานหมั้น
อ๋องานงานมั่นเอ่อไม่ไม่ไม่ได้ไปครับพอดีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรฮะทางทางคิมเอ่อจัดเฉพาะครอบครัวอะไรเงี้ยใช่เราก็ติดงานด้วยเราถ่ายละครด้วยอะไรเงี้ยครับ
ญาญ่าก็ไม่ได้ไป
ในฝรั่ง
ใช่ใช่ใช่
ฝรั่ง ณเดชน์ไปอีกงานหนึ่ง
ของผมนี่เดี๋ยวรอไปอิตาลี
อ่า
ครับ
แต่เราได้ฝากข้อความอะไรไปอวยพร
ใช่ครับ ก็มีอวยพรไปตอนเช้าว่าแบบขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะแล้วก็ยินดีกับขึ้นบ้านใหม่ด้วยอะไรเงี้ยแต่บอกว่างานเขาน่ารักมากชุดพี่หมากกับชุดคิมน่ารักสวยมากหล่อมากครับ
เออ
เราต้องเป็นแบบนั้นด้วยไหมของเราเอง
เออของผม
น่ารักน่ารัก
ยังยังไม่ final ตอนนี้ยังคุยคุยกันอยู่อะไรเงี้ยครับ
ก็ถือว่าเหมือนดูดูงานไปก่อน
กับย่า ใช่ใช่ครับแล้วก็มีไอเดียมีแบบ ความเขาเรียกมีมีฝันฝันมี pin pin ใน Pinterest ไว้อะไรเงี้ยว่าอยากได้แบบไหนประมาณไหนอะไรเงี้ย
แสดงว่ามันเพิ่มแบบเพิ่มไฟให้กับงานเราที่แบบว่า
เออ
มีส่วนนะครับใช่ครับรู้สึกว่ามีส่วนว่าแบบทำให้แบบ
จะเอา
เมื่อไหร่ถึงวันของเรานะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออเราอยากให้มันออกมาเป็นยังไงอยากให้มัน
อ่าแต่ เออ
ราบรื่นไม่อยากให้มีเรื่องปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่หมากกับคิมคือเขาก็พร้อมเป็นที่ปรึกษาใช่ไหมกับงานเราหรือยังไงฮะสำหรับช่วยกัน
ใช่ผมผมว่าผมว่าเดี๋ยวถ้าถึงเวลาก็คงจะจะปรึกษาทางพี่หมากกับคิมด้วยแหละครับเพราะว่าเขาก็จัดมาก่อนอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้ความคืบหน้าของงานเราหลัง
ก็ตอนนี้ยังยังยังอยู่ในช่วงของการการหาไอเดีย brainstorm กันอยู่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
กลัวไหมว่าพอถึงงานจริงๆแล้วมันต้องมีแบบว่าทะเลาะกันบ้างเพราะอย่างหมากคิมเขาก็มีกันแบบว่า
เห็นความเห็นไม่ตรงกัน
เออ
ไม่นะครับเพราะว่าย่าก็บอกเสมอว่าแบบถ้ามีอะไรเอ่อเดี๋ยวเราต้องคุยกันเป็นเป็นเป็นคนสองคนต้องต้องคุยกันจะไม่ใช่แบบว่าแบบ
เออ
เอาเอาความชอบหรือความต้องการของคนใดคนหนึ่งเป็นหลักอะไรเงี้ยเราต้องหาครึ่งครึ่งกลางๆกัน
เออ อะไรจริงๆของเนี้ย
แล้วพี่แบร์จะตามใจย่าไหมอ่ะ
ผมจริงๆผมก็ผมก็ผมก็ตามใจนะตามใจแต่ว่าอะไรที่เราอยากได้อะไรที่เราอยากให้มีเราก็คงจะจะบอกเขาอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าของพี่แบร์ก็มีบ้างในสิ่งที่ว่าถ้าเป็นงานแต่งเราเราอยากมีอันนี้
มีเราก็บอกอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆไอเดียก็ก็ก็ตรงกันนะครับ
อ
เอ
ใช่
ืม
อทุกอย่างใจมันตรงกันมาแต่ไหนแต่ไรอะเนาะ
อืม
แต่เห็นว่าได้วันแล้วเหรอพี่แบร์ได้วันแล้วเรียบร้อย
ฮะ ยังยังยัง
ยัง
แต่เป็นปีหน้า
เออ
ฮะจะเอา
ปีหน้า
เออไม่หลุด
ไม่เป็นไรถ้าณเดชน์ไม่ตอบวันนี้เดี๋ยวพี่ลงไปถามญาญ่าตอนบ่าย
แล้วบอกเลยว่าผมไม่ตอบ
เออ
อ๋อพี่แบร์พูดหมดแล้วพี่แบร์พูดหมดแล้ว
ก็คือนัดนัดกันไว้ว่ายังไม่เปิดใช่ไหมเรื่องวัน
ครับ ไม่ใช่คือยังยังหาวันลงตัวไม่ได้เพราะว่ามันมีหลายที่
เออ อ่า
อ่า
มันมีหลายที่ทีนี้เนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะเอาวันไหนเพราะว่าคุณแม่ก็ดูดูเลิกดูอะไรให้อยู่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อก็มีเรื่องฤกษ์ด้วยเรื่องเวลาด้วย
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็
อ่า
เอาเอาเอาเลิก
คือปีหน้าแต่งแน่
ยังยังยังไม่บอกยังไม่บอก
จะมา
ไม่บอก
ขออุบไว้เป็นความลับก่อน
อ๋ออย่างนี้ไม่บอก
อ่า
แต่เราวางแผนว่าเอ๊ะทั้งต่างประเทศทั้งไทยด้วย
ครับ อันนี้ครับคือเรื่องที่ที่เราจะต้อง plan ดีๆครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายก็ก็เยอะเรื่องของแขกในงานด้วยก็อันนี้ก็สำคัญครับเราต้องเราต้อง plan ดีๆก่อนก็เลยยังไม่ยังไม่อยากระบุว่าเราสามารถที่จะจัดปีหน้าได้ไหมหรือว่าวันไหนก็ตามอะไรเงี้ยครับ
ฮะ อ่ะโอเคค่ะขอบคุณพี่แบร์ค่ะ
ขอบคุณครับอาริกาโตะครับ
พี่แบร์ถอยหลังหนึ่งแมทลูก